สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้มีพระคำมาหนุนใจพี่น้องจากพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่ 5 ค่ะ จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายิน และสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่แอนนะคะ ก็ ต่อไปจะเป็น คำพยานจากมือกลองสุดหล่อของที่โบสถ์นะคะ ขอเรียนเชิญพี่รอดขึ้นมาเป็นคำพยานค่ะ
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะครับ ก็ ตื่นเต้น เคยอยู่แต่ข้างหลัง ก็พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐครับก็คือ เดิมโดยผมเพิ่ง ได้รับเชื่อเมื่อเดือนมีนาเนาะ รับบัพติศมาแต่ก่อนหน้านี้ก็เข้ามารับใช้ก็ หน้าที่ตีกลอง ก็มา1 ปีแต่ก่อนหน้านั้นก็ทำงานก็ แบบ ทำงานรถใหญ่เนาะ มันก็ใช้กำลังแขนเยอะก็ปวดแขนมาตลอด จนที่ตีกลองมา1 ปีก็ปวดแขนตลอด <laughs> ยิ่งใกล้ๆเสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งปวดหนักเลย <laughs> ตลอด1 ปีแล้วก็หลังจากที่ได้รับบัพติศมามาก็รู้สึกแขนมันหายไปโดยที่แบบไม่รู้สาเหตุ <laughs> มันอาการปวดแขนมันหายไปก็ ขอบคุณพระเจ้าครับที่ทรงรักษาโดยที่เราไม่รู้ตัว <laughs> ครับผมขอบคุณพระเจ้าครับ ครับแค่นี้ครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่รักษา แขนของพี่รอดให้หายไป ไม่ใช่นะหายจากอาการปวดนะไม่ใช่แขนหายไปนะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะ มาฟังเพลงจากพี่สุดหล่อหล่อที่สุดในโบสถ์ค่ะเรียน พี่ก้องแล้วก็ครูกั้งนะคะเรียนเชิญค่ะ
อาเมนนะครับฮาเลลูยา โอเคนะครับพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะครับ หนุนใจมากๆนะครับผม พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะครับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับไม่ว่า อุปกรณ์จะเป็นอย่างไร นะครับเมื่อสักครู่นี้กีตาร์สายขาดกลางเวที แต่ด้วยความที่จิตของเราไม่มีความวิตกกังวล ตัวเราเองอยู่กับพระวิญญาณตัวเราเองอยู่กับพี่น้องทุกๆคนและพระเจ้าก็ไม่เคยทำให้เสื่อมเสียเกียรติของพระองค์เลยตบมือให้พระเจ้าของเราด้วยครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับก็จะมาร้องเพลงถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับก็จะเป็นครูก้างนะครับเล่นคีย์บอร์ดให้เรามาร้องเพลงนี้กันครับเราได้เห็น แม้เรามองไม่เห็นพระเจ้าด้วยสายตา แต่รู้ว่าพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ ที่บนกางเขนเราได้เห็นพระผู้ไถ่ ใช่บาปเปลี่ยนแปลงชีวิต เราไหม วันนี้เราจะมั่นคงในพระองค์ ได้เห็นความรักพระคุณอัศจรรย์ ในทุกปัญหา เราเห็นพระพรสิ่งร้ายจะกลายเป็นดี วันนี้เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆจะไม่ให้เราขอพระคุณ พระองค์ได้อย่างไร ได้เห็นความรักพระคุณใหม่ทุกวัน เราจะร้องสรรเสริญพระองค์ ในทุกวันคืนชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ จะไม่ให้เราขอพระคุณ พระองค์ได้อย่างไร ได้เห็นความรักพระคุณใหม่ทุกวัน จะร้องสรรเสริญพระองค์ ในทุกวันคืนชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ จะขอมีชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่ เพื่อพระ องค์ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดครับ อาเมน